สวัสดีครับปอปานชาแนลสวัสดีครับวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเที่ยวพุทธสถานนะครับผมวัดพุทธาวาสอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์คู่บ้านคู่เมืองนะครับผม ไปชมกันเลยครับ มานำกันเด้อพี่น้องปองไปสุขุสุคนครับ ที่เห็นเด่นเป็นสง่านี้โอ้โหบนยอดเขาสูงสุดหกร้อยห้าสิบสี่ขั้นบันไดสวรรค์ครับสำหรับญาติโยมที่มีแรงศรัทธา นะครับสามารถที่จะเดินขึ้นบนบันไดสวรรค์นี้ได้เลยนะครับใครมาที่นี่ก็โชคดีทั้งนั้นแหละครับผม นะครับผม ตั้งอยู่ที่อำเภอสหัสขันธ์นะครับผม มาง่ายนะครับผมมา ก็เจอเลยครับผม ที่อำเภอสหัสขันธ์ซ้ายมือเลี้ยวซ้ายนะครับผม ถ้าขวาก็จะเป็นอำเภอคำม่วงนะฮะ ส่วนวัดพุทธวาสภูสิงห์ก็อยู่ตรงอำเภอสหัสขันธ์เลยครับบันไดสวรรค์หกร้อยห้าสิบสี่ขั้นพี่น้องปองไปสุขุสุคนครับ มีแรงศรัทธากับมานมัสการได้ครับเด้อมื้อนี้พา มาเที่ยวแบบพุทธสถานพามาไหว้พระครับถ้าใครไม่สะดวกเดินขึ้นมีอีกทางหนึ่งนะครับที่สะดวกสบายสำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่ไม่สามารถที่จะเดินขึ้นได้แต่ต้องการที่จะไปนมัสการท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างบนนะครับผมองค์พระมหาปาโรนั่นเองนะครับ ลานด้านหน้าครับสวยงามมากๆพญานาคราชคู่เลยครับปู่ย่าคุ้มครองนะครับคอย ต้อนรับปกปักรักษา ญาติบุญทั้งหลายที่มานมัสการ นะครับ ปอปานชาแนลครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับวันนี้ปอปานชาแนลครับผมพาพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับมานมัสการพระพรหมปาโรแห่งวัดภูสิงห์นะครับผมอยู่บนเขายอดสูงสุดครับผมบันไดขึ้นมากก็จะม่านเป็นบันไดสวรรค์กับประมาณหกร้อยกว่าขั้นซึ่งมันชันมากซึ่งปอปานชาแนลบ่สามารถสีขึ้นมาได้ครับแต่ว่าปอปานชาแนลสามารถสิขึ้นมาอีกทางหนึ่งได้คือขึ้นมาทางรถครับสามารถที่จะเอารถมอเตอร์ไซค์รถเครื่องรถยนต์หรือว่ารถส่วนตัวหรือว่าใช้บริการของทางวัดครับขึ้นมาก็ขึ้นมา ยี่สิบ บาท แต่ก็ลง ยี่สิบ บาทครับสามารถที่จะขึ้นมาบนยอดเขาสูงสุดได้เลยครับเข้าไปชมบรรยากาศบ้านนมัสการองค์พระมหาปาโลครับผมบรรยากาศดีดีครับที่พาไปชมมาเอาบุญน้ำกันได้พี่น้องป้องไปสุขุสุขคนครับไปชมบรรยากาศข้างบนกันเลยครับปอปานชาแนลสวัสดีครับ
ใช้บริการรถครับ ยี่สิบ บาท สวัสดีครับ เก็บตั๋วขาขึ้นไว้นะครับ ขาลงไม่ต้องจ่ายครับผม จ่ายทีเดียว ยี่สิบบาท เขาจะมีตั๋วให้นะครับผม นี้ทางรถยนต์ขึ้นนะครับ สะดวกสำหรับคนที่เดินขึ้นไม่ไหวหรือว่า เร่งด่วนนะครับผมต้องการที่จะมานมัสการสามารถเอารถยนต์ส่วนตัวมอเตอร์ไซค์ขึ้น มาบนยอดเขาสูงสุดได้เลยนะครับผม บรรยากาศสวยมากเลย <laughs> พาทุกท่านพ่อพี่น้องปองไปมาเที่ยวนมัสการองค์พระมหาปาโรครับผมถึงแล้วครับผม ลานจอดรถนมัสการครับผมกราบนมัสการครับ อันนี้สร้างใหม่นะครับ นมัสการท่านด้วยนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ สวยงาม แม่วัวตัวใหญ่ บรรยากาศสวยนะครับร่มรื่นนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปนมัสการเดี๋ยวจะเดี๋ยวเราจะกำลังจะเดินไปทำบุญกันนะครับ เดี๋ยวเราไปทำบุญกันเลยครับไปนมัสการองค์พระมะปาโลตามมาเลยครับพี่น้องป้องไปสุขุสุคนครับผม อันนี้จะเป็นลานจอดรถนะครับเดี๋ยวจะดูทางที่รถขึ้นมานะครับผม นี่แหละครับผมทางที่รถขึ้นมานะครับลงก็ลงด้านนี้แหละครับผม อันนี้ก็จะเป็น ร้านค้าขายเสื้อขายผ้าถุงผ้าถุงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็น้ำดื่มอะไรอย่างเงี้ยลูกชงลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม เบาๆนะครับผม <laughs> มาพี่น้องครับผมเบาโน้หัวมวลครับมาทำบุญกับอารมณ์ดีแจ่มใสครับเรากำลังจะไปทำบุญกันแล้วเราก็มีแอลกอฮอล์วัดอุณหภูมิตามมาตรการนะครับผม
สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ให้แสงเทียนนำทางนะคะ
อันนี้ธูปเทียนนะฮะตามสีวันเกิดนะครับบูชายี่สิบบาทนะครับผม
เชิญได้เลยค่ะ
จุดเทียนชัยนะฮะ ไป ทำบุญแล้วเป็นรอยเทียนเอาเลิกเอาโชคเอาชัยครับผม ส่วนปอปานชาแนลได้สี ส้มเพราะเกิดเป็นปอปานชาแนลเกิดวันพฤหัสบดีครับ เขาบอกว่าเป็นคนใจดีอ่ะ <laughs> เป็นวันครูเนาะ ชอบช่วยเหลือคนและจิตใจดี <laughs> ชมตัวเอง <laughs> โอ้โห waterfall น้ำตกครับผมไม่ใช่ลาบไม่ใช่ไม่ใช่ลาบไม่ใช่ลาบน้ำตกนะฮะน้ำตกจริงๆครับผมบรรยากาศสวยงามมากๆครับผม เราก็มาจุดเทียนชัยนะครับผม ทำบุญนะครับหยอดลงตู้ไปแล้ววันนี้พฤหัสบดีปอปานชาแนลนะครับ จุดเทียนชัยนะครับผม มีแต่ความโชคดีนะครับ ลอยสิ่งไม่ดีไปเอาแต่สิ่งดีๆมานะครับผม ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็ มานมัสการองค์พระมหาปาโลได้นะครับเดี๋ยว เรากำลังจะไปแล้วครับขึ้นไปข้างบนกันนะครับผม กราบนมัสการองค์พระมหาปาโลครับผม วัดพุทธาวาสอำเภอสัสขันธ์ภูสิงห์นี่เองนะครับผมสวยงามมากๆนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านขวามือนะครับผม ตามมาเลยครับ ไปทำบุญกันครับผม เราก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนครับตามกำลังศรัทธาที่เรามี ปอปานชาแนลก็หยอดไปยี่สิบบาท นะครับผม แล้วก็ มีการทำบุญ สร้างศาลาการเปรียญนะครับสร้างห้องน้ำหรือไม่ก็หล่อเทียนนะฮะ แล้วแต่กำลังศรัทธาของเรานะครับผม เดี๋ยวเราพาเดินชมกันครับ ส่วนใครที่ได้ดอกไม้ธูปเทียนแล้วนะครับผมก็ นำดอกไม้ธูปเทียนนะครับมาเดินรอบองค์พรหมปาโลสามรอบเวียนสามรอบนะครับ แล้วค่อยไปไหว้ท่านนะครับเดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศรอบรอบนี้ตักบาตรประจำวันเกิดนะครับผม เดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศกันครับอันนี้บนยอดเขาสูงสุดนะ ถ้าขึ้นมาก็บันไดสวรรค์หกร้อยห้าสิบสี่ขั้นโอ้โหสุดยอดปอปานชาแนลไม่สามารถขึ้นได้ <laughs> ช่วงนี้หัวเข่าไม่ดี <laughs> พูดไปครับผมเราวันนี้เร่งด่วนครับเลยใช้บริการรถยนต์ครับผม บรรยากาศสวยงามมากๆครับผม พาทุกท่านมาทำบุญนะครับผม ผ่านไปผ่านมาก็ แวะมาทำบุญได้นะครับผมและก็ หาง่ายครับผม search Google ได้เลยเจอเลยนะครับผมหรือว่ามาตรง อำเภอสัสขันธ์แล้วเจอเลยกราบนมัสการองค์พระพรหมปาโลครับผมที่ไม่นานเดือนฤดูร้อนเขาก็จะมีวิธี ถวายผ้านะครับ นี่ท่านห่มอยู่นะครับผมท่านห่มผ้าอยู่ ห่มสบงห่มสบายท่านอยู่นะครับ พิธียิ่งใหญ่มากครับผม กราบนมัสการท่านครับผมบารมีท่านสูงสุดครับผม ตั้งนะโมสามจบขอพรด้วยกันก็ได้นะครับผมขอแต่สิ่งที่ดีนะครับใครมาที่นี่โชคดี มาก็มีชัยกลับก็มีชัยครับผมกลับไปก็โชคดีครับผมใครมาที่นี่โชคดีทุกท่านครับผม เป็นแหล่งชุมนุมเทวดาครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม ใครได้ดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็มากราบนมัสการสักการะบูชาท่านครับเวียนสามรอบและก็มาไหว้ท่านครับผม เหมือนเดินจงกรมตั้งจิตสมาธิอันแน่วแน่ ครบสามรอบแล้วมาไหว้ท่านนะครับ มันจะเป็นบนยอดเขาสูงสุดนะครับผม จะสามารถชมวิวได้สามร้อยหกสิบ องศานะครับสามารถที่จะเดินชม แล้วก็ บนยอดเขานี้ก็จะมี ศิลปะวัฒนธรรมนะครับคู่บ้านคู่เมืองเราก็พญานาคราชนะครับ ล้อมรอบเกาะนะครับพุทธาวาสไว้นะครับผมซึ่งมงคลมากๆนะครับใครมีบุญมีวาสนาก็ได้มาสักการะบูชาที่วัดพุทธาวาสภูสิงห์นี่เองครับผมส่วนใครที่เห็นแล้วอยู่ไกลก็ตั้งนะโมสามจบและก็ขอพรได้นะครับ มีโอกาสมาสักการะบูชากันนะครับที่อำเภอสหัสขันธ์ภูสิงห์วัดพุทธาวาสครับข้างในก็จะมี พระพุทธบาทนะครับผมไว้ตั้งเหรียญขอพรโยนเหรียญนี่ตั้งเหรียญอะไรเงี้ยข้างใน กราบไหว้บูชาได้นะครับข้างใน สามารถที่จะเดินชมวิว ล้อมรอบนะครับผมจะเห็น ถ้ามองลงไปข้างล่างก็จะเห็นมีภูปอภูคุ้มข้าวแล้วก็แม่น้ำ ลำปาวนะครับผมเขื่อนลำปาวจะสามารถเทควิวได้สามร้อยหกสิบองศานะครับสวยงามมากๆครับผม พญานาคราชก็ ล้อมรอบวัดพุทธาวาสสวยงามมากๆครับ ตอนเช้านี่อากาศ แบบถ้ามาตอนเช้าๆเลยอากาศจะดีมากถ้ามาตอนสายตอนเที่ยงก็ร่มรื่นครับไม่ค่อยร้อนเพราะมีต้นไม้อยู่นะครับผม และก็ ตอนเย็นๆพระอาทิตย์ตกเย็นนี่สวยงามมากๆครับผม ใครมีแรงศรัทธาอันแกร่งกล้าแน่วแน่มานมัสการท่านนะครับ เดินขึ้นมา บันไดสวรรค์ ครั้งแรกต้องขึ้นบันไดดีที่สุดนะครับ มานมัสการท่านด้วยแรงศรัทธาเราขึ้นเหมือนเราขึ้นสวรรค์นะหกร้อยห้าสิบสี่ขั้นนะบันไดสวรรค์ ขึ้นมาแล้วเราก็มาขอพร นะครับขอแต่สิ่งที่ดีนะครับก็จะสำเร็จสำเร็จผล นะครับ บรรยากาศสวยงามมากๆครับ พาคุณพ่อคุณแม่ นะครับแล้วก็ครอบครัวมาเที่ยวแบบ ธรรมชาตินะพุทธสถาน มากราบไหว้บูชาเข้าวัดเข้าวาไม่จำเป็นจะต้องทุกข์ยามสุขเราก็ มายิ่งแจ่มใส นะเสริมสะสมบุญเติมบุญทุกวัน นะครับ ตามโอกาสสะดวกเห็นไหมครับเทควิวสามร้อยหกสิบองศาสวยงามมากๆครับพี่น้องป้องปายที่เห็นนั่นก็จะเป็นผู้ป่อครับพี่น้อง สิมี พิพิธภัณฑ์อ่ามิวเซียมเป็นแบบหน้าซาครับผมเป็นแบบ มีไดโนเสาร์อ่ะพี่น้อง เยอะมากๆแสงสีแบบสามมิติสี่มิติสมจริงสมจังนะครับ มีโอกาสที่จะพาไปชมครับผม แล้วก็มีซากฟอสซิลแบบจริงด้วยนะครับที่เห็นนะเทควิวมองไปข้างล่าง ก็จะเห็นสวยงามครับรอบๆเกาะพุทธาวาสเลยนะครับ ก็จะมีก็จะมองเห็นบ้านเรือนภูเขา และก็ แม่น้ำลำปาวสวยงามมากๆนะครับผม อันนี้เรามาตอนสายๆนะพี่น้องป้องไป <laughs> นมัสการท่านครับเห็นแล้วเห็นไหมครับองค์พระมปาโรบารมีท่าน สูงสุดครับผม มาเด้อพี่น้องป้องปายมาเที่ยวกาฬสินธุ์ครับเมืองฟ้าแดดสูงยางปงลามเลิศล้ำวัฒนธรรมภูไทยผ้าไหมผ้าไหมแพรวา นะครับผม อ่าสิเว้าไปมันสิยาวครับผม ปลาอ่ากาฬสินธุ์นี่ดินดำน้ำซุ่มปลาซีวอนคือแขกลางหาดคือแขแกงหางผวาผวานะครับเมืองดินดำน้ำซุ่ม เมืองคนจิตใจดีอะพี่น้อง <laughs> ครับผมบอกนัวหัวมวลครับพามาเที่ยวธรรมชาติพามาไหว้พระทำบุญ มาเติมบุญครับมาสะสมบุญกันครับผมสวยงามมากๆนะครับผม งานประจำปีวัดภูสิงห์นี่แหละครับผมก็จะมีพิธีนะครับผมถวายผ้าหรือหลายๆพิธีนะครับผม มาเที่ยวกาฬสินธุ์กันนะครับผมมีที่เที่ยวเยอะนะ พุทธสถานไหว้พระนะครับพักผ่อนหย่อนใจก็ที่หาดดอกเกดหรือว่าเขื่อนลำปาวนั่นเองนะครับ สามารถที่จะนั่งชมวิวได้มี โต๊ะให้นั่งนะครับผมล้อมรอบก็จะมีพญานาคราชล้อมรอบเกาะพุทธาวาสนะครับ ปกปักรักษา นะครับใครมีวาสนา ใครมีบุญก็จะได้มานมัสการองค์พรหมปาโรนะครับ พี่น้องป้องป่าอยู่ใสครับผมเห็นคลิปนี้แล้วถูกอกถูกใจ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งติ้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 งให้ปอปานชาแนลด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไปกินนะครับผมแล้วก็พาไปทำบุญพามาเที่ยวลักษณะนี้แหละครับผมสไตล์ผมนะครับบ้านๆสไตล์คอยนะครับพี่น้องป้องไปปอปานชาแนลครับคนบ้านๆสไตล์ผมครับ อยู่มุมใดของโลกครับผมหรือว่ามุมจังหวัดใดผ่านไปผ่านมาก็มาเที่ยวกันได้แล้วครับ มีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายครับผมเที่ยวแบบนี้ ก็ มีความสุขนะครับ เที่ยวแล้วได้บุญเที่ยวแล้วได้สุขภาพ เที่ยวแล้วได้สติปัญญานะครับผม กราบนมัสการท่านนะครับ อันนี้คือ ประตูสวรรค์นะครับ เทควิวได้สามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบองศานะครับ สวยไหม สวยงามมากครับ กราบนมัสการท่านครับผม อันนี้ก็ ใครที่ได้ดอกไม้ธูปเทียนขึ้นมาแล้วก็จะเวียนสามรอบนะครับผม แล้วค่อยมาวางดอกไม้สักการะบูชาแล้วก็ขอพรจาก ท่านนะครับผม ขอแต่สิ่งที่ดีก็จะได้สิ่งนั้นใครมาที่นี่โชคดีทุกท่านครับผม ปอปานชาแนลก็มา กราบนมัสการท่าน ตามโอกาสวาระความสะดวกนะครับอันนี้คือประตูสวรรค์นะครับ เดี๋ยวเราจะเราจะพาทุกท่านนะครับ มาให้มีชัยไปให้มีโชคใครมาที่นี่โชคดีหมดครับผมเราจะพาทุกท่าน ลงไปดูว่ามันเป็นแบบไหนหกร้อยห้าสิบสี่ ขั้นนะครับผม ว่า มันสูงขนาดไหนครับผม ด้วยแรงศรัทธาอันแรงกล้าใครที่มา ที่นี่เป็นครั้งแรกแนะนำให้ขึ้นบันไดสวรรค์แล้วมาขอพรนะครับท่านจะโชคดีมากๆครับผม อย่างที่ บันไดสวรรค์ได้กล่าวไว้นะครับ มาก็มีชัยไปก็มีโชคอะครับกลับก็มีโชคสูงไหมครับผมอันนี้ อ่าปอปานชาแนลไม่ได้ขึ้นมาทางนี้นะครับขึ้นมาโดยทางรถยนต์นะครับผมนี่พามาดูครับผม ให้เห็นว่า แรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่หรือว่าญาติบุญนะครับผม ได้เห็นจากหรือว่าได้ ได้เห็นได้ฟังแล้วอยากมานมัสการ ก็ได้มามานมัสการนะครับผม สูงจริงๆครับผม อันนี้ปอปานชาแนลกลับดีกว่า <laughs> นะครับพามาดูให้เห็น กับตาว่าลงขึ้นเป็นแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวเรากลับ ขึ้นไป ทางเดิมนะครับเราจะ ลงไปข้างล่างโดย รถ รถยนต์นะครับเพราะว่าเราได้ตีตั๋วไว้แล้วเราก็ใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับขากลับเราก็ ลงโดยสารรถยนต์นะครับผม หรือว่าใครมีรถยนต์ส่วนตัวก็ตามสะดวกเลยครับขึ้นมาแล้วก็ลงได้เลยครับผม นะครับประตูสวรรค์นะครับผม ขึ้นมาบันไดสวรรค์นะครับผมเราก็ จะมายินดีต้อนรับนะครับ ผู้พิชิตบันได สวรรค์หกร้อยห้าสิบสี่ขั้นโอ้โหสุดยอดครับผม ใครที่มาที่นี่เป็นครั้งแรกมีบุญครับ แนะนำให้เดินบันไดสวรรค์แล้วมาขอพรท่านท่านจะได้อย่างที่ท่านต้องการครับ